สวัสดีคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับจานจูอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมพามาดูกระบะเป็น Nissan Navara นะครับผม Calibre Open Cab นะครับ สองจุดห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าผ่อนถูกมากนะครับคันนี้ คันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผม สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับผม หรือว่าจะผ่อนยาวๆสักเจ็ดปีก็ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับ โอเคครับก่อนเราไปรับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านไหนครับที่สนใจนะครับเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งหรือซอยเสรีไทยเจ็ดสิบได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาเบอร์อ่าหรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นปีสิบแปดนะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ ผมจะเน้นอ่าสภาพนะครับผมออปชั่นอะไรผมก็จะไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่นะครับผม ตัวสีนะครับผมสีเดิมๆนี่ครับเดิมๆโรงงานนะครับบางๆเลยนะครับ ตัวไฟนะครับจะเป็น ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะมีไฟ daylight นะครับไฟเลี้ยวในตัว ไฟนี่ใสมากนะครับผมเดี๋ยวลูกค้า มารับรถเดี๋ยวผมจะขัดให้อีกทีนึงนะครับผมให้ใสกว่านี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น ไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้ด้วยนะครับผมมีโครเมียม ล้อมรอบนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับคันนี้ กันชนสภาพดีมากนะครับไม่มีรอยร้าวรอยแตกรอยลักยิ้มเลยนะครับผม ตัว ตะเข็บรอยต่อนะครับผมยังสภาพสวยๆเลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับเรามาดูที่ตัวล้อนะครับผม ยางจะเป็นยางดันลอปนะครับปีสิบเก้านะครับ จะเป็นยางเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมนี่ดอกยางยังเหลือเยอะๆนะครับลึกๆแบบนี้เลยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวอ่า ขออภัยนะครับยางเป็นปีสิบแปดนะครับเมื่อกี้ผมมองผิดนะครับผม แล้วก็ตัวซีรีส์ยางเป็นสองห้าห้านะครับผม ทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบ อาร์ สิบหก ล้อขอบสิบหกนะครับอันนี้ จะเป็นตัวข้างในเป็นดิสเบรกนะครับผม มันค่อนข้างมืดนะครับเดี๋ยวผมเปิดแสงให้ดูนะครับ ซุ้มล้อนะครับผมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับจากโรงงานนะครับผมไม่เลอะเลยนะครับ นี่สภาพด้านในสวยมากครับลูกยางต่างๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ สีสวยมากนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักจิ้มใดๆเลยนะครับ นี่ครับ ตัวกระจกข้างนะครับ จะเป็นโครเมียมแบบนี้ครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวนี้ก็แถมอ่า คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยครับ ฟิล์มก็ติดขนาด สี่สิบ มาให้นะครับ เบอร์ สี่สิบ นะ กระจกเดิมแท้นะครับ ผมนิสสันนะครับ ตัวมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ ผม เงามากนะครับ แล้วก็กุญแจเป็นคีย์เลนนะครับ ผมอยู่ใกล้ๆครับ กดปลดล็อกได้เลยนะครับ จะมีสติกเกอร์นะครับ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอ Turbo นะครับ วี จี เอส นะครับ Turbo บันไดสวยๆเลยนะครับ เปิดประตูมานะครับ ด้านในนะครับ ประตูจะเป็นประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตรงนี้จะเป็น อ่า พลาสติกนะครับ ผมตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ดำๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปใส่ให้นะ พอดีช่างถอดออกไปนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดประตู เอ้ย เปิดกระจกไฟฟ้าได้นะครับผม เป็นแบบอัตโนมัติฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ด้านล่างเก็บของได้เยอะนะครับ แล้วก็ตัว นี่ครับ หัวน็อตครับ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ ตัวกระดูกงูนะครับผม อันนี้ผมไม่อยากแกะนะครับ เพราะว่า ผมมั่นใจเลยว่าไงเม็ดอาร์ก็อยู่ครบทุกจุดไม่เคยทำมาแน่นอน ผมก็อยากให้มันอยู่เดิมๆครับผม แกะแล้วเดี๋ยวมันจะหลวมนะครับ มันจะเสียสภาพเดิมนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ เงาๆอยู่เลยนะครับ ผมสภาพดีมากนะครับ มาดูตัวเบาะกันบ้างนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ คันนี้จะออกอ่าเหมือนกำมะหยี่นะครับ คันนี้ เบาะแน่นๆเลยนะครับ ไม่มีอ่าเขาเรียก ย้วยๆอะครับ ไม่มีเลยนะ ไม่มีขาดด้วยนะครับ สภาพดีมากนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ตัวพวงมาลัยนี้ก็จะเป็นยางนะครับ เป็นหนังนะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะครับ สตาร์ทรถให้ คุณลูกค้าดูนะครับ แสงมันสะท้อนขอปิดแสงสักครู่นะครับ เข้ามานะครับผม มันสามารถ อ่า กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ติดเลยนะครับทีเดียว จอนะครับนี่เป็นจอแบบ อนาล็อกนะครับผมเป็นแบบเข็มนะครับ ตรงกลางจะเป็นดิจิตอลนะครับ บอก เลขไมล์นะ บอกเวลานะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งน้อยนะ ราคาถูกด้วยนะครับ แล้วผ่อนสบายด้วยนะครับ เริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพสวยมากนะครับ ไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็กระจกนะครับผมกระจกสภาพดีนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ ตรงนี้ครับไฟนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ อ่าเก็บ เขาเรียกว่าแว่นตานะครับ ดูแลดีนะครับ เจ้าของดูแลดีมากครับ มีกระจกให้ด้วยนะครับคันนี้ ลงมาข้างล่างนะครับ จะเป็นช่องอ่าไว้เก็บของตรงนี้ได้นะครับ ผมวางของได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นไฟพาหมากนะครับ ไฟฉุกเฉิน มีแอร์ตรงนี้นะครับสองตัว จอนะครับ จอนี้สามารถอ่า ฟังเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ คันนี้ เสียบใส่แจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ เรามาฟังเสียงเพลงนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า ลำโพงเบสแน่นๆนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ คันนี้ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ ถัดมาลงมานะครับจะเป็นแอร์นะครับ ผมปรับแอร์นะครับความเย็นนะครับ ปรับพัดลมนะครับ อันนี้ปรับว่าจะให้ลมแอร์ออกทางไหนนะครับ หรือว่า เย็นมากนะครับแอร์นะครับ ตรงนี้ช่องเก็บของได้นะครับ ผมเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ แบบ manual นะครับ ผมหก speed นะครับ เครื่องนี้ตัวนี้แรงมากเป็นเครื่องเทอร์โบ สองจุดห้า ครับผมเข้าเกียร์ปุ๊บออกตัวพุ่งๆเลยนะครับผม เบรกมือนะครับ ตรงนี้ที่เก็บของนะครับ เป็นผ้านะครับ นี่ด้านหลังนะเอ้ยด้านในก็ เก็บของได้เยอะนะครับ ตรงนี้วางแก้วน้ำได้นะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะเบาะสวยๆครับ เบาะแบบ นั่งสบายครับ ผมบอกเลยว่านั่งแล้วจะหลับเลยครับ ตรงนี้นะครับผมนี่เก็บเอกสารได้นะครับผม สวยๆเลยนะครับ ผมไม่ชอบกล้องตัวเองเลยครับ มันรู้สึกว่ามันซีดครับ แล้วแสงเข้าแล้วมันมันย้อนแสงมันแบบ มันไม่ professional เลยครับ ขออนุญาตดับรถนะ เดี๋ยวไปดูต่อด้านหลังนะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม ขาจะได้ไม่เบื่อนะครับผม โอเคครับผมเบลนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวประตูนะครับ ก็คือแบบไม่มีแตกหักเลยสภาพน็อตนะครับผมน็อต เปิดแสงให้ดูนะครับ นี่น็อตไม่ขันเลยครับไม่ถูกไขเลย ไม่ขยับเลยนะครับน็อตสภาพดีมากนะครับเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ ผมมีแอร์ให้สองตัวด้วยนะครับผ้ายางนะครับบอก บอกเลยว่านั่งสบายนะครับ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่ครับกล้องเบลอร์อีกแล้วนะครับไม่โฟกัสเลย อันนี้เพดานด้านบนนะครับสะอาดนะครับนี่ ผมฉายไฟให้ดูเลยครับว่าสะอาดครับอันนี้รอยยันเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ขออนุญาตปิดแสงนะครับ โอเคครับผม นี่ ด้านหลังนะครับนี่ล้อดันล็อบนะครับยางดันล็อบ ล้อสิบหกเป็นดัมเบรกนะครับผม พ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับมียางอะไหล่ด้วยนะครับ ลูกค้าได้ไปคันนี้คุ้มมากนะผมบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆครับรถวิ่งน้อยราคาถูกนะครับปีไม่ลึกด้วยนะครับ คันนี้มีกล้องหลังแถมมาให้ด้วยนะครับกล้องถอยครับผม นี่ บอกเลยว่าไฟนี้ก็เข้ารูปเดิมๆนะครับไม่มีแตกเลยนะครับไม่มีแตกลายงาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ว่ามีรอยถอดไหมนี่ครับโคมไฟนะครับน็อตไม่น็อตโคมไฟไม่มีรอยถอดเลยนะไม่มีรอยขันเลย แม็กไลเนอร์ไม่มีแตกนะครับสีดำนะครับผมเงาเงาเลย สภาพสวยมากนะครับคันนี้ก็ลูกค้าตามหากันเยอะนะ Nissan Navara นะครับผม เข้ามาปุ๊บออกปั๊บเข้ามาปุ๊บออกปั๊บเลยนะเพราะว่าที่นี่เราขายถูกนะครับผม แล้วก็เรื่องบริการครับไม่เป็นรองใครนะครับผม รถก็คุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไฟแนนซ์ครับขออนุญาตถ่ายไฟแนนซ์ครับนั่งรอเซ็นครับลูกค้ามานะครับสามารถ fast นะครับผมรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับผมถ้าเครดิตดีนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับตะกี้มันมืดนะพอมาด้านนี้สว่างเลยนะครับ พอสว่างปุ๊บเห็นความสวยงามของตัวรถนะครับ พ่นกันสนิมมาอย่างดีเลยนะครับ ล้อก็สวยนะครับยางก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ คันนี้เติมน้ำมันดีเซลนะครับ ตัวสั่นประตูนะครับผม เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับโอ้โหบอกเลยว่า สภาพสวยมากนะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ มาดูด้านนี้กันต่อนะครับ ชึบเปิดประตูมา โอ้โหบอกเลยว่า สวยจริงๆนะครับ คันนี้ผ่อนแค่เริ่มต้นแค่ หกพัน บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ พอมาดูฝั่งนี้นะครับสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับตรงนี้วางแก้วน้ำได้หนึ่งใบนะครับ ดูหัวน็อตนะหัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับหัวน็อตสภาพดีมากนะครับ มีเหล่าหลังคามาให้ด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ อ่าขออนุญาตมาต่อที่ห้องเครื่องนะครับผมอย่างแรกครับผมจะพาไปดูฝากระโปรงนะครับ มาดูว่าน็อตฝากระโปรงนี้มีรอยถอดหรือเปล่านะครับน็อตขยับไหมเนี่ยครับดูได้เลยนะครับผมว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ หัวน็อตสวยๆนะครับ ยางนะครับสภาพดีไม่แข็งไม่ขาดนะครับยาง ครับ รอยอ่าจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับโลอ่า มกนะครับเม็ดอาร์ค เดิมๆทุกจุดนะครับผม สีไม่มีทำมาอย่างแน่นอนนะครับเคาะเลยนี่สีบางๆเดิมๆโรงงานนะครับ อย่างหัวน็อตนะครับสวยๆเลยนะครับ ไล่มาดูด้านล่างกันต่อนะครับน็อตด้านล่างนะครับ คานนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับ โคมไฟเดิมๆโรงงานนะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ครับหัวน็อตไม่มีรอยขันเลยนะครับผมหม้อน้ำสภาพดีนะครับ ให้ดูหัวน็อตเลยนะครับ ไล่รอบคันเลยนะครับให้ดูทุกจุดกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่มีผุนะครับผมไม่มีเหลืองเลยนะครับ เครื่องจะเป็น วี ที เอส นะครับเทอร์โบนะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับ แบตเตอรี่ จี เอส นะครับผมใช้ได้กันยาวๆเลยนะครับอันนี้ โอ้โหติดกล่องมาด้วยนะครับอันนี้จะเป็นกล่อง กล่อง เอ เอส ดับเบิลยู Balance ครับผมเป็นตัวควบคุมกระแสไฟนะครับผม อันนี้มี เอ บี เอส ด้วยนะครับ คุ้มมากนะคันนี้มาในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สอง นะครับหรือเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งได้เลยนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ